สบายดีตอนเช้าพี่น้องปองปายสบายดีเด้อหมู่ทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปมื้อนี้ฝนตกแฮงหลายน้ำท่วมเดินบ้านมาแล้วพี่น้องน้ำท่วมเดินบ้านมาแล้วเนาะคอกไก่คอกไก่คอกแบะท่วมคอกงัวท่วมแซมฮอดตีนคันไดแล้วพี่น้องน้ำท่วมแล้วเด้อน้ำไหลบ่ทันกองไม้ท่วมไก่ยังคาอยู่ในคอกยังออกบ่ได้เด้อไก่แบะไปแล้วงัวไปแล้วพี่น้องมื้อนี้ฝนตกแฮงหลายต้นไม้ที่ปลูกไว้ก็ตายหลายต้นเนาะเพราะว่าน้ำท่วมนั่นเทื่อที่สองแล้วท่วมขอบใจบรรดาท่านขอบใจหมู่เพื่อนทั้งหลายที่เข้ามารับชมคลิปนะถ้าท่านได้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อกดกระดิ่งติดตามฟ้าหลังฝนเนาะหลังฝนตกแล้วก็สิประมาณนี้เนาะน้ำท่วมประมาณนี้เนาะถ้าท่านใดเข้ามาชมคลิปแล้วจนจบข้าพเจ้าขอขอบใจบรรดาเพื่อนหลายๆเนาะขอขอบใจ